โอ้ยเมื่อยยังไงท่านยังไง เออ พี่อันพี่อัน เฮ้ย
กระสมิง
โอ้ยลง เออ
ไปเด็ก
ได้ โอ้ ดูบันได
เย็นครับ ต้องมาช่วงปิดตอนนี้
บอยออยถึงกับเกาะเลยเหรอ
มันก็ต้องก่ออะไรเหี้ย
เฮ้ยตรงนี้มันชันให้มึงถ่ายที่ผ่านมาให้ดูหน่อยดิว่าจะรู้เป็นยังไง ถ่ายไหมเฮ้ยเหลือถ้าคุณไม่ถึง
สูงซื้อไปลง
เดี๋ยวเรารอก่อนนะฮะตอนนี้เรากำลังขึ้นบันไดอยู่ มาดูตรงนู้นกัน ครับครับ เรามาดูดาก๊อตกันนะ
มึงบ่เบิ่งกันไง
แล้ว
ทำจริงเลย
ยังไม่ถึง โอ้ยฮะปวดขาไหม เยี่ย ไม่พูดสักคำเลยนะแรกๆนี่ห้าวจัง
เดี๋ยวถาม
โอ้เย็นแล้วเฮ้ย
เล็กเล็กเล็กขึ้นทางนี้ขึ้นง่ายกว่า
เรามาดูวิวครับ
เย็นเลยเฮ้ยกูไม่เสียเป็นคนกลัวความสูงกูตาย
นี่วิว
ใช่เพราะเป็นกองขา อารมณ์
ว้าว
เป็นการเลย กลัวความต่ำ
เป็นการเลยไม่ขึ้นเนี่ย
โอ้ขาลอย
หันลงกลับลงไป
โอ้ย เรามาดูหมูเล็ก
เฮ้ยจะถึงแล้วข้างบนเฮ้ยข้างบนเป็นแสงข้างบนถึงแล้วใส่ทำสารคดีสัตว์อะไร
หมูเล็กหมูเล็กเดี๋ยวเจอกำลังใจไปเพื่อน
เฮ้ยเร็วเร็ว เร็วเล็กเร็ว หมูเล็กชันไหมหมูเล็กบันไดอ่ะ
น้องปลอ
พูดสักคำหน่อยพูดสักคำหน่อย แล้วพี่น้องพลอย
พี่ก็ไปลงเริ่มต้นใหม่
น้องดินน้องเสือ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
น้องดินลูก
ไอ้ตา โอ้